ถนนเจริญกรุงถือเป็นถนนเส้นแรกของกรุงเทพที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ สี่ หรือกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ปีมาแล้ว และในปัจจุบันก็ถือได้ว่าเป็นถนนเศรษฐกิจที่สำคัญเส้นหนึ่งของประเทศไทย เพราะตั้งอยู่ใจกลางเมืองและยังขนานคู่ไปกับถนนเยาวราชอีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าหาที่จอดรถยากสุดๆ แต่ปัญหานี้จะหมดไป เพราะวันนี้มาดามก็จะมาแนะนำ ห้า สถานที่จอดรถ เส้นถนนเจริญกรุง จะเป็นที่ไหนบ้างมาดูกันเลยค่ะ ที่ที่ หนึ่ง สมาคมกวงสิวแห่งประเทศไทย อยู่ทางด้านซ้ายมือจอดรถได้ประมาณ สิบ คัน คิดค่าบริการชั่วโมงละ สี่สิบ บาท เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง สาม ทุ่ม ที่ที่ สอง ขับเลยมาอีกนิดนึง มองไปทางฝั่งซ้ายมือ จะเจอ community mall ที่ชื่อว่า I am Chinatown ถือเป็นสถานที่จอดรถที่ใหญ่ เพราะรองรับรถยนต์ได้ถึง สามร้อย คัน เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีค่าบริการชั่วโมงละ สี่สิบ บาท ที่ที่ สาม ย้ายมาทางขวามือ มองหาซอยพดุงด้าวหรือที่เรียกกันว่าซอยเท็กซัส กับที่จอดรถอาคารเท็กซัสสุกี้ รองรับรถยนต์ได้ถึง สามร้อย คัน เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่าบริการชั่วโมงละ สี่สิบ บาท ที่ที่ สี่ ทางซ้ายมือ เรียกว่าที่จอดรถบ้านร่มไม้ จอดรถได้ประมาณ ยี่สิบ คัน ค่าจอดรถชั่วโมงละ สี่สิบ บาท เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และที่ที่ ห้า ที่สุดท้าย สวนกวางตุ้ง จุรถได้ถึง หนึ่งร้อย คัน เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่าบริการชั่วโมงละ สี่สิบ บาท